ครับ สวัสดีครับคุณพ่อคุณพ่อหยังเนาะครับ
ครับสวัสดีครับ คุณพ่อวิรัตครับ
คุณพ่อวิรัตเนาะครับเนาะอยู่หมู่บ้านหยังครับนี่ครับพ่อ
ครับ หมู่บ้านหนองสองห้องหมู่หกตำบลโพนงามอำเภอหนองหานครับ
ครับผม
ครับ
มีเบอร์ติดต่อป่ะครับคุณพ่อ
เบอร์ก็ศูนย์แปดสามหนึ่งสามหนึ่งแปดสองเจ็ดห้าครับ
ครับผม
ครับ
ครับมื้อนี้ก็มีงัวมาแบ่งหลายอยู่บ่พ่อมื้อนี้
ครับกับนี้อยู่ประมาณสามสิบกว่าตัวนี่
สามสิบกว่าโตเนาะพ่อเนาะครับผมพาเบิ่งคร่าวๆเนี่ยพ่อจัก สิบ
ครับพ่อเบิ่งจากเป็นพิธีเนาะ
โตเนี่ยครับ ครับพอเป็นพิธีเนี่ยพ่อว่าเปิดราคาตัวใด
ครับ แม่ลูกแม่นี่ผมเปิดไปหาสิบเจ็ดครับ งามงาม
แม่นี่เปิดหาสิบเจ็ดป่ะพ่อ
ครับนี่ครับลูกเขาครับ
ลูกตัวนี้ได้ป่ะพ่อ
ครับลูกแม่นี่ครับ
อืม
ลูกแม่นี่เปิดไปหาสิบเจ็ดครับ
แม่นี่ อันนี้เป็นแม่เขาแล้วก็ลูกเขาตัวใดพ่อ
เป็น ลูกเขาตัวย่างไปคุณครับ
ตัวย่างไปนั่นบ่
โอ้ตัวตัวนี้ครับตัวนี้
ตัวนั่นบ่
ตัวนี้จ้าตัวนี้
ครับผม
ครับ
เป็นลูกของตัวนี้
ครับเดี๋ยวไปเบิ่งลูกเขาเด้อครับนี่ตัวนี้เปิดหาสิบเจ็ดพี่น้องนี่
อืม แม่นั่นเป็นแม่สาวครับแม่นั่น
หาสิบเจ็ด นี่ลูกเขาพี่ลองไล่ออกมาเบิ่งนะครับ
ไปไป
นี่โอ้คืออ้วนดีแต่เง
เปิดไปหาสิบเจ็ดครับแม่ทับเรียบร้อยแล้ว
แม่ทับเรียบร้อยดิพ่อ
ครับสูงร้อยสี่สิบห้าครับ
แม่สูงร้อยสี่สิบห้า
สี่สิบห้าบวกเลย
ร้อยสี่สิบห้าบวกแล้วก็ลูกประมาณเท่าไหร่พ่อ
ร้อยสามสิบครับ
ร้อยสามสิบได้เนาะ
ร้อยร้อยสามสิบห้าครับ
ร้อยสามสิบห้า
ครับ
ความสูงของลูกเขาเนาะ
ครับ ครับสำหรับแม่นั่นเปิดไปหาหาสิบห้าครับ
ครับผม ครับสำหรับแม่นี่นะครับเนาะ
ท้อง ชัดเจนแล้วครับครับใบหลอดครบครับ ตรวจท้องแล้วครับ
โอ้ แม่นี่เปิดหาสิบห้าป่ะพ่อ
ครับ ใบหลอดครบ
หาสิบห้าตรวจท้องแล้ว
ครับ
รับประกันท้องเนาะ
ครับ
พอพันตัวใดพ่อนี่ตัวนี้
พอพันใน
เค เอฟ สามหนึ่งจ้ะ
เค เอฟ สามหนึ่งโอ
จ้าท้องได้ป้ระมาณห้าหกเดือนแล้วตรวจท้องเรียบร้อย
ท้องได้หาหกเดือนตรวจท้องแล้วรับประกันพร้อม
จ้า จ้ารับประกันท้องเลยจ้านี่เราเป็นลูกสาวของซีวายด้วยจ้านี่แม่มันนี่
นี่ครับ ไอ้แม่มันเป็นเออตัวตัวตัวนี้เป็นลูกของ
ลูกของซีวาย
ซี วาย เนาะเป็นสายของ
จ้า
ซี วายนี่ครับ
สายซีวายจ้าคุณนี่
แม่นี่
มาลูก
นี่ครับตัวนี้เป็นลูกของ ซี วาย นะครับเด้อ
แม่
ปะนี่ มาทับของ เค เอฟ สามหนึ่งช่อง เค เอฟ สามหนึ่ง อยู่ครับพี่น้องนี่สูงสูงสูงประมาณร้อยเท่าไหร่ครับพี่
ประมาณร้อยสี่สิบเจ็ดนี่ดอกจ้า
ร้อยสี่สิบเจ็ดบวกลบอยู่เนาะคุณ
จ้าประมาณนี้จ้ะ
ใหญ่ๆงามๆครับพี่น้องโอ้ สุดยอดเลยครับหนาๆ
หูพร้อมจ้าเชื่องจับได้บายได้
ตัวนี้เปิดราคาเท่าไหร่พ่อ
ห้าสิบห้าจ้าเปิดไป
หาสิบหาเนาะต่อรองได้บ่ราคานี่พี่
จ้าต่อรองได้จ้า
หาสิบหาต่อรองได้นี่ครับผู้ใดมางามๆหนาๆเป็นงัวเมียสาวเนาะ
จ้าแม่สาวจ้า
ประมาณท้องหาหกเดือนเนาะ
จ้า
นี่ครับผมรับประกันท้องตรวจท้องให้แล้วครับพี่น้อง
ตรวจท้องให้แล้ว
มั่นใจได้ด้วยว่าขันซื้อไปแล้วนี่ต้องได้ เบิ้งน้องแน่นอนครับพี่น้องเบิ้งลูกเบิ้งเต้าแน่นอนนี่ครับได้หาหกเดือนแล้ว นี่ครับขันสนใจก็ติดต่อมาได้ครับ ครับคุณพ่อลูกแม่นี่นี่ลูกมันบ่พ่อนี่
ครับครับ
นี่เนาะ
เอาลูกครับ
ประมาณจักเดือนพ่อนี่ฮะ
ประมาณห้าหกเดือนแล้วครับง่วง
ห้าหกเดือนเนาะโอ้งามหลายพี่น้องนี่แม่เขาครับ
ครับเพราะว่าแม่มันขาดไปสามเดือน
หาหกเดือนแล้วแม่มันท้องท้องจักเดือนหรอพ่อ
ก็ ประมาณสามเดือนครับ
ประมาณสามเดือนเนาะ
ครับ
แม่ท้องประมาณสามเดือน สื่อสองได้สามที่นะพ่อแบบนี้
แมนครับ
โอ้งามงามพี่น้อง
ซื้อสองในสามเลย
พี่ดึงออกมานี่สักหน่อยครับนี่สื่อสองได้สามพี่น้องโอ้
อันปีกายราคาเป็นแสนนะครับหัวโคม
ครับ อีกกายกับเป็นแสนพอละครับระดับแบบนี้นี่ลูกเขาครับโอ้ยพ่อแม่นจักเดือนนี่พ่อคือลูกเขานี่
ประมาณห้าเดือนกว่าๆถึงหกเดือน
อืมหาเดือนกว่าๆเนาะนี่ตัวนี้เปิดหาสิบเจ็ดเนาะแม่ลูกนี่เนาะ
แม่นครับ
สื่อสองได้สามพี่น้องสนใจก็ติดต่อมาเด้อครับเด้อนี่ครับเดี๋ยวไปเบิ่งตัวต่อไปเด้อครับเด้อ ครับพ่อตัวใดอีกพ่อ
เนาะเอาตั้งหน้าคอกพี่เนาะไปสักก่อนเนาะ
ครับหน้าคอกไปเลยพ่อ มื้อนี้ครับมาเยี่ยมชมภาพคุณพ่อรัฐเด้อครับเด้อผู้ใดสนใจก็ติดต่อมาหาคุณพ่อรัฐได้งัวหลายโตครับ
ตัวนี้อยากได้เศร้าหาครับ
ตัวนี้เท่าไหร่พ่อ
สองหมื่นห้า
ตัวนี้สองหมื่นห้าพันบาทพี่น้องนี่
แม่นครับแม่สาวครับ
เป็นงัวสาวเด้อครับพี่น้องสองหมื่นห้าพันบาท
พร้อมผสม แม่นตัวนี้
นี่ตัวนี้ส่วนสูงเท่าไหร่บ้างครับพ่อ
สูงร้อยสี่สิบอยู่ครับตัวนี้มันสูง
สูงร้อยสี่สิบเนาะร้อยสี่สิบนี่ครับท้องว่างบ่พ่อ
ผสมแล้วครับผสมพระรอบพันหลอดอยู่ครับ
เลาะผสมแล้วเด้อครับนี่ล่อพันรอบสูงร้อยสี่สิบบวกลบอยู่ครับพี่น้อง ผสมแล้วล่อพันรอบนี่ครับผมเปิดราคาเท่าไหร่พ่อ
สองหมื่นห้าครับ
สองหมื่นห้าพันบาทนี่ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งโตต่อไปอีกครับผม
ครับมาเบิ่งแม่ลูก ลูกตัวนี้อยู่ไสลานี่อ้อย แม่นี่เอาเอาแม่นี่ลูกก่อนครับ
ใช่พ่อเบิ่งตัวไหนพ่อเอาแม่นี่ก่อนเนาะ
แม่นี่จะได้หาสิบหาเงินครับ
แม่นี่หาสิบหา
ครับง้อลูกแรกครับ
หาสิบหางัวลูกแรกเด้อครับเด้อ
ลูกงามหลาย
นี่ครับผม ดูแม่เขาครับ นี่ลูกเขาครับพี่น้อง
ลูกย่างอยู่
นี่ลูกแดงแป๊ดๆเลยพี่น้องอู้ยงามหลายครับพี่น้อง เบิ่งถ่ายเขาแม่ลูกนี่ครับ เปิดเท่าไดพ่อ
เปิดไปหาหมื่นหาครับ
ห้าหมื่นห้าพันบาทโอ
ครับ ใส่ดีเลี้ยงง่ายครับ
้งามงามพี่น้องนี่
เลี้ยง
แม่นี่หาหมื่นห้าพันบาทแม่สูงมากร้อยเท่าไดครับพ่อ
ร้อยสี่สิบขึ้นอยู่ครับ
ร้อยสี่สิบขึ้นอยู่เนาะนี่ครับผมร้อยสี่สิบขึ้นอยู่แม่ท้องว่างบ่พ่อ
ครับ แม่มันงวดตัวนี้ผมบอกเขาว่าไม่ครับมันไม่เลยมันบ่ขึ้นครับเพราะว่าบางที่
หนอมาใหม่เนาะพ่อเนาะ ครับยังบ่ทันได้เห็นขึ้นเนาะถึงนำเขามาเด้อครับเด้อ
ครับ ตัวนี้ตัวไหนล่ะ
นี่หาสิบหาต่อรองได้เด้อครับพี่น้อง
แม่นี่ได้สี่หมื่นห้าเด้อ
ความสูงก็มันร้อยสี่สิบขึ้นนี่ครับตัวใดอีกพ่อ
นี่ครับแม่นี่ได้สี่หมื่นห้าครับลูกตัวเมียครับไล่เขา
แม่นี่สี่หมื่นหานี่ครับแม่หัวหลุน
ครับไล่เขาเลย
หัวหลุนธรรมชาติบ่พ่อ
ธรรมชาติครับ
หัวหลุนธรรมชาติแม่สูงประมาณเท่าไหร่พ่อ
ลูก ก็สี่ร้อยสี่สิบอยู่ครับนี่
ประมาณร้อยสี่สิบบวกลบอยู่ครับเนาะแล้วก็นี่ลูกเขาครับลูกตัวแม่
ครับ
นี่เป็นลูกตัวแม่เดี๋ยวลูกตัวแม่งามๆแข้งขาใหญ่ๆพี่น้อง ตัวนี้เปิดเท่าไหร่พ่อ
สี่สิบห้าครับ
สี่สิบห้าต่อรองได้เด้อครับเด้อ
แม่นครับ
สูงประมาณร้อยสี่สิบเปิดสี่สิบสี่หมื่นห้าพันบาทแม่ลูกนี่ครับผมสนใจติดต่อพ่อรัฐได้ครับผม นี่ครับเดี๋ยวไปเบิ่งตัวต่อไปครับ
ก็ใส่กับแม่แม่นี่ครับแม่นี่ราคาแบบประหยัดครับ
ตัวนี้ราคาประหยัดนะพ่อเนาะ
ครับจะไปหมื่นเก้าพันครับ
ตัวนี้
แม่สาวครับ
เมียสาวหมื่นเก้าพันพี่น้อง สายพันธุ์ดีเด้อพี่น้องเด้อ หนึ่งหมื่นเก้าพันบาทนี่ครับผม โอ้ก็ใหญ่หูหูเกือบสีเงาเนาะ
หูจ้าจับได้บายได้
หูเชื่องดีครับพี่น้อง
ครับ
หนึ่งหมื่นเก้าพันบาทต่อรองได้เนาะพ่อเนาะความสูงประมาณร้อยสามสิบได้อยู่เนาะ
แม่นี่เปิดไว้สามหมื่นสามครับ สามสิบบวกครับ
ร้อยสามสิบบวกลบหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทเด้อครับนี่ตัวนี้
แม่นี่ได้สามหมื่นสาม แม่นี่ได้สามหมื่นสามครับแม่ผสมเรียบร้อยแล้ว
ครับ มาตัวไปครับ ตัวนี้เท่าไหร่เท่าไหร่ครับพ่อ
สามหมื่นสามครับ
สามหมื่นสามพันบาท
ยอด
ครับลูกเขา
นี่สามหมื่นสามพันบาทครับแม่นี่
ครับลูกเขา
แล้วก็ลูกเขาครับพี่น้องเพี่ย
งาม
มันคืออ้วนแท้ละ ป๊าดมันคืออ้วนแท้ สีขาวๆพี่น้องดิ สามหมื่นสามพันบาท มันคือ อ้วนคักอ้วนแน่แท้
นี่เดี๋ยวเพิ่มหนึ่ง
ครับมาเบิ่งอีกโตเด้อครับเด้อนี่ครับโตต่อไปครับพี่น้อง
ครับลูกเขาครับ ได้เขาได้กำเนิดครับนี่
นี่ ตัวนี้
ว่าสี่แข้งหลายงวด
เป็นงัวหัวหลุนงัวหัวหลุนเนาะพ่อเนาะ
ครับครับ
นี่ครับแม่นี่เปิดเท่าไหร่พ่อ
โอ้แม่นี่
แม่ลูกนี่
มันมันซื้อมาแพงกับตัวนี้มันก็เลยฮอดฮอดเบิ้ลอยากขายดอกเพราะว่าผมซื้อมาแม่เดียวนี่หกหมื่นครับซื้อปีกายนี่
บ่ อ๋อ ตัวเดียวนี่เอาไว้ก่อนเนาะพ่อเนาะ
ตัวเดียวนี่ครับได้เอาไว้ก่อนขนาดออกลูกแล้ว
เก็บไว้เลี้ยงก่อนครับพี่น้อง
มันถึงปีมันลงราคายังสิมันรูปหลายครับโทษ
ครับผม ช่วงนั้นราคามันแพงครับพี่น้องซื้อมาแพงครับตัวนี้
โอ้ โอ้ราคาแพงครับ ได้ขายบ่ได้
ก็เลยเอาไว้ก่อนครับพี่น้องแม่แม่ลูกนี่เก็บไว้ก่อนครับ
ได้ลูกแล้วก็ยังสิขายบ่ถึงขึ้น
ครับ <laughs> แมนแมนพอเอาตัวใดอีกพ่อมีตัวใดอีก
ครับ ก็ กับนี่เป็นงัวนี่ในของการมีงานมีสิกับมาเอาได้
อ๋อ
กัน
แม่พุ่นเดี๋ยวพ่อ
แม่พูด
เปิดไป
ยังครับเรื่อง
ตัวพุ่นท่านได้เปิดเนาะ มื้อนี้ก็มาเยี่ยมชมเด้อครับเด้อ
ลูกในสิบห้าครับบอกลูกไม่นี่เด้อ
แต่พ่อลูกมันนี่บ่ลูก
เพราะครับตัวตัวตัวน้อยครับ
ได้ตัวน้อยๆนี่ลูกตัวนี้
ตัวน้อยๆนี่บ่ลูกมันโอ้ผู้ใดมักงัวน้อยๆไปเลี้ยงกันนี่เด้อครับนี่
ครับ
กำลังออกใหม่ๆพี่น้อง
นี่แหละแม่เขา
เออ บ่เสี่ยงเลย
นี่ นี่แม่เขาพี่น้องโอ้นี่ แม่เขาผู้ใดมักงัวน้อยๆอยากเอาไปเลี้ยงนี่เด้ออุ้มง่ายๆนี่ฝ่ะย่างตามก้นเขา
ไปไงน้ำเฮา
ตัวนี้เปิดราคาเท่าใดนี่พ่อ
สี่หมื่นสอง
สี่สิบห้าครับ
สี่หมื่นห้า
ห้าบอก
ครับ
สี่หมื่นห้าพันบาทเนาะนี่ลูกก็เพิ่งออกได้สองสามอาทิตย์เองครับพี่น้อง นี่แม่เขาสี่หมื่นห้าพันบาทได้ลูกพร้อมอุ้มง่ายพร้อมโจมขึ้นรถรถนี่ครับสี่หมื่นห้าพันบาท สูงประมาณร้อย สามสิบห้าบวกลบอยู่ดอกครับนี่ ร้อยสี่สิบอยู่ดอกครับ มันร้อยสี่สิบบวกลบอยู่ครับเด้อเพิ่งออกได้สามอาทิตย์พี่น้องนี่ นี่ครับผมสี่หมื่นห้าพันบาทเดี๋ยวไปเบิ่งลูกเขากันเด้อครับเด้อ นี่ครับผมลูกเขาเพิ่งออกมาใหม่พี่น้อง
สามมาอีกทีละ
นี่ครับทับงัวใน ในฝูงนี่แหละครับพี่น้องโอ้แลนดีตานายพุ่นนะครับโอ้ย
แข็งแรงแข็งแรง
แข็งแรงครับครับพี่น้องสี่หมื่นห้าพันบาทติดต่อมาได้เด้อครับเด้อ สำหรับแม่นี่ครับสี่หมื่นห้าพันบาท
คือจะเป็นแม่สาวมากที่มือหาพันละออก
นี่ครับ
ขึ้นขึ้น
สนใจติดต่อมาได้ครับแม่ลูกเกิดใหม่นี่ครับ
และนี่จะได้สี่สิบเก้าครับ
สูงสูงนี่ครับ
ครับลูกมาหาแล้วบัด
นี่ลูกงามๆครับแดงๆเรื่องย่านๆนี่ครับผมสี่หมื่นสี่หมื่นเก้าเนาะพ่อเนาะ สี่หมื่นเก้าผมเบิ่งลูกเขาครับ นี่ครับบ่ต้องเอาพันธุ์ใหญ่ปานใดครับพันธุ์แบบนี้กำลัง ดีครับนี่เลี้ยงลูกดี ทับไว้เซิงไว้ครับพี่น้องนี่แบบนี้แหละครับ
เลี้ยงง่าย
เลี้ยงง่าย
ให้กลาง
งัวมันไทยกลางนี่เลี้ยงง่ายพี่น้องเอ้ยบ่ต้องไปเอาพันธุ์ใหญ่พันธุ์หยัง ระดับนี้นี่ครับ กำลังงามๆแม่กับผสมให้เรียบร้อยแล้วเรื่องดีครับพี่น้องนี่สูงประมาณร้อยสี่สิบขึ้นอยู่เนาะพ่อเนาะ
แม่ก็ผสมให้เรียบร้อยแล้ว แม่นครับ
ร้อยสี่สิบขึ้นบวกลบอยู่ครับพี่น้องนี่ สี่หมื่นเก้าพันบาท แม่ลูกนี่ ไอ้ผสมได้จักเดือนแล้วพ่อ
สองที่สองสามเดือนนะครับ
ผสมได้สองสามเดือนแล้วเนาะนี่ครับผม
สองเดือนตัวสองเดือนแล้วก็ผสมเลย
งามๆ ครับสนใจก็โทรติดต่อมาได้ครับสี่หมื่นเก้าพันบาท แม่ลูกนี่ครับยังกินนมอยู่ครับผสมได้สองเดือน นี่ครับผม ก็มีหลากหลายโตอยู่ครับผมก็ท่านใดว่างก็มาชมอยู่ฟาร์ม ได้เด้อครับนี่ฟรีฟาร์มคุณพ่อรัฐนี่ครับ บรรยากาศ โดยรอบก็เป็นจังซี่แหละครับผม คุณพ่อก็ ว่าท่านไหนไปใส่เนาะ
ครับ
บางมือก็ ไปส่งงัวให้ลูกค้าเกือบซุมือเลยพี่น้องเอ้ยช่วงนี้คุณพ่อก็บ่ค่อยว่าง ไปส่งงัวเกือบซุมือพอดีก็เลยมาติดต่อคุณพ่อไว้ก็เลยได้มา เฮ็ดคลิป
แต่ว่าช่วงหลังเที่ยงนี่อยู่มืออยู่ดอก
ช่วงหลังเที่ยงนี่อยู่ซุมืออยู่ครับผมนี่ครับบรรยากาศ
เอาช่วงเช้านี่บ่อยู่
ฟาร์มคุณพ่อรัฐเด้อครับบรรยากาศ กับสิประมาณนี้ครับผมอันนี้คร่าวๆเด้อครับเด้อแล้วก็มีงัวหยังก็พ่อมีงัวหยังแหน่ก็
ก็มีกับพุ่นเลยครับหมู่นึงก็ได้
ครับหมู่หนึ่ง
มองว่ามันก็หลายผมใหญ่กันไว้ครับ
นี่ครับผม
ใหญ่กัน
นี่ครับบรรยากาศ
ออกลำ
โดยรอบฟาร์มของคุณพ่อรัฐเด้อครับเด้อ
สิบกิโลนี่ส่งฟรีครับ
ห้าสิบกิโลส่งฟรีเด้อพี่น้อง
ค่าเลย
พามาชมบรรยากาศง่วง งามงัวไทย ของคุณพ่อเด้อครับเด้อ
งัวหน่อยผมก็เอาไว้หน้าพุ่นละ
นี่ครับ เบิ่ง ข่าวๆเด้อครับ
งัวหน่อยเอาไว้หน้าสิบกว่าตัว
ท่านใดสนใจก็มาติดต่อมาได้ครับสอบถามได้ครับ หรือว่ามาชมที่ฟาร์มก็ได้นะครับนี่ นี่ครับผม
มีฮอด ราคาหน่อยๆครับราคาเจ็ดพันบาทนี่
มีครับแล้วมีตัวอย่างงวดราคาหน่อยๆป่ะพ่อ
นี่ครับมันเจ็ดพันบาทครับ
ครับตัวนี้เท่าไหร่ก็พ่อนี่เจ็ดพันบาทบ่โอ้
เจ็ดพันครับ
ใส่เมายังดีนี่ครับผมราคาเจ็ดพันบาทอันนี้ของมีของผู้ใดยังพ่อนี่
หาว่า แบบเอามาขายแมวมันออกแล้วก็เลย
อืมมีคนซื้อไปแล้วพ่อนี่
ยังครับยัง
ยังยังบ่มีบ่
ยังครับ
โอ้เจ็ดพันบาทเด้อพี่น้องเด้อ
ไปเจ็ดพันครับพี่น้องไปจะได้เลี้ยงงัว
ท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้ครับนี่
เป็นตัวเมียนางน้อย
เพราะ เป็นตัวเมียพร้อมจักเดือนแล้วนี่พ่อเฮ้ยจังซี่
งัวจริงๆอยู่ประมาณห้าหกเดือนแล้ว
ห้าหกเดือนเนาะเบิ่งกกหางกะใหญ่ครับพี่น้อง
ครับเป็นงัวไทยหน่อยเลย ตัวแม่
เจ็ดพันบาทตัวแม่พร้อมสนใจก็ทักเข้ามาครับนี่ตัวนี้เจ็ดพันบาทนะครับเด้อ
เฮาบ่ได้ซื้อไปนำแล้วงัวขึ้นงัวหยังก็นำทับให้ฟรีครับ
มีพอพันธุ์ คุ้มฝูงพร้อมครับพี่น้อง นี่นำทับให้ฟรีผู้ใดอยู่ใกล้ๆก็ติดต่อมาหาคุณพ่อได้
ครับเสียแต่ค่าน้ำมันครับ
นี่ครับติดต่อมาหาคุณพ่อได้ครับผมบริการไปทับ
ฟรี
ทับ
สำหรับลูกค้า
สำหรับลูกค้านี่ครับผม จากกิโลเมตรพ่อเอาไปนี่พ่อได้
แล้วแต่ลูกค้าครับลูกค้าอยู่ไกลเพิ่นก็เสียค่าน้ำมันเอาครับ
อ๋อครับ
ค่าทับบ่เอา
ค่าทับบ่เอา
บ่เกินห้าร้อยเที่ยดอก
เสียแต่ค่าน้ำมันเนาะ
เกินห้าร้อย
บริการดีครับนี่ คุณพ่อรัฐ
ไปเข้าไปเบิ่งข้างในบ่
ครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งข้างในก่อนนะครับ ที่ของคุณพ่อรัฐเด้อครับนี่ประมาณจักไร่จักร้อยไร่นี่พ่อนี่
ไม่ถึงร้อยนะครับประมาณอยู่นี่ประมาณจะหกสิบไร่อยู่ครับ
โอ้หกสิบไร่เลยบ่พ่อ
หลังหลังหอกเลย
นี่ครับมาเยี่ยมชมฟาร์มคุณพ่อรัฐเด้อมื้อนี้ ถือโอกาสได้มา
ไปเลี้ยงงัวอยู่
เยี่ยมชมเยี่ยมงัวครับคน ชอบวัวเหมือนกันนะครับก็เลยมาแวะชม นี่ครับอันนี้เป็นพ่อพันธุ์คุ้มฝูงนะครับนี่ แถวนี้ทับโทรจักบาทละพ่อแถวนี้พ่อ
บ่ใครบ่ได้ทำเอาเงินเขาเจ้าอย่างเทียมไม่ได้ทำให้ลูกค้า
บ่ อืมไม่ได้ทับเป็นลูกค้าทั้งนั้นเลยที
ครับ
โอ
มีแต่คนเสีย้ค่าน้ำมันเท่าละสองร้อยสามร้อย
เสียค่าน้ำมันเทอละร้อยสองร้อยให้ลูกค้าแค่นั้นครับบ่ได้เอา เอาเงินเอาอย่างจักเทียมีแต่ค่าแค่น้ำมันนี่ครับพอพันนี่ครับติดต่อมาได้ครับนี่อยู่ผู้ใดอยู่ไกลๆคุณพ่อรัฐเด้อ ก็ติดต่อเข้ามาได้ครับ คุณพ่อรัฐทับฟรีครับก็
แม่นี่
อยู่ไกลอยู่ไกลยังไหนก็โทรมาก่อนสอบถามเดี๋ยวก่อนครับผม
สำหรับแม่นี่เป็นลูกตัวเมียแล้วครับนี่
นี่ครับสำหรับแม่นี่ก็เป็นลูกตัวเมียครับพี่น้อง
ราคาสี่หมื่นห้า
ราคาสี่หมื่นห้าพันบาทโอ้คือตัวใหญ่แต่ละพ่อ
สูงร้อยห้าสิบครับ
สูงร้อยห้าสิบราคาตัวนี้สี่หมื่นห้าพันบาทสูงร้อยห้าสิบแม่เขาเด้อครับเด้อ นี่ครับแล้วก็ลูกเขางามๆนี่ครับผมประมาณหกเจ็ดเดือนเนาะพ่อเนาะ
แม่นครับ
นี่ครับยังกินนมอยู่ครับนี่สี่หมื่นห้าพันบาทแม่ใหญ่สูงร้อยห้าสิบบวกลบได้ครับนี่ครับ อันนี้สายพันธุ์ ก็มันไทยใหญ่บ่พ่อ
ประมาณครับ
บามันเลยบ่พ่อโอ้
ครับประมาณ
นี่ครับตัวนี้อีกตัวหนึ่งสี่หมื่นห้าพันบาทต่อรองได้นะครับเด้อนี่ครับ ไปเบิ้งตัวใหม่อีกครับ เดี๋ยวไปเบิ้งคุณพ่อพระยางครับตัวนี้ นี่ครับ ไปเบิ้งงัวงามๆ
อันนี้ลูกของกาเล็ดครับ นี่ใบ
ลูกของตัวไหนก็พ่อ
ลูกของกาเล็ดครับ
กาเล็ดโอ้
นักพอพันธุ์
อนาคตพ่อพันธุ์นะครับลูกของกาเล็ด นี่โอ
มีใบเกิ้ด
มีใบน้ำบ่พ่อ
มีใบเกิดใบ
มีใบเกิดพร้อมป๊อด
เอาว่าขันหน้ามันมีโสนดละไป
ครับคอมเมนหน้าก็มีโฉนดโอ้อนาคตพ่อพันธุ์คุ้มฝูงเนี่ยเด้อครับนี่งามๆ เจ้ากาเล็ด นี่ครับ
นี่ครับแม่เขา
อันนี้แม่เขาบ่พ่อ
ครับ
ป๊าดงามทั้งแม่ทั้งลูกเลยพี่น้องอ้วนแม่เขาก็อ้วนดีพี่น้องเอ้ย แม่เขาเป็นไดพ่อสถานะตอนนี้พ่อ
สถานะตอนนี้เนี่ยผมบอกของมาใหม่มันยังบ่ขึ้นครับ
อ๋อท่านได้เห็นขึ้นเนาะเขามาใหม่ผึ่งเขามาใหม่นำเขามาใหม่เด้อครับเด้อ
เพิ่นเขาทับเราก็บ่จัก
บ่ท่านได้ขึ้นแม่เขาบ่ท่านได้ขึ้นก็เลยบอกบ่ได้เด้อครับพี่น้อง นำเขามาใหม่นี่ครับ
ครับ งามครับนิสัยดี
งามหลายแล้วก็ดูเขาพอพันธุ์กาเล็ดนะครับ
ครับสูงร้อยสี่
ทายาทเจ้ากาเล็ด
นี่ครับตัวนึงอีกตัวนี้แม่ท้องเรียบร้อยแล้วครับ
นี่ครับ ตัวนี้เท่าไหร่ก็พ่อนี่
ตัวนี้พ่อพ่อเปิดไว้ที่ไอ้ห้าสิบหกครับ
ตัวนี้เปิดไว้ห้าหมื่นหกพันบาท
ครับหาหาสิบกิโลส่งฟรี
ห้าสิบกิโลส่งฟรีนี่ครับห้าหมื่นหกพันบาท
นี่ครับ แม่นครับนิสัยดี
ลูกเสาลูกเจ้ากาเล็ดนะครับนี่
ครับ
ต่อรองได้ห้าหมื่นหกพันบาทครับแม่นี่นี่ครับ เดี๋ยวไปเบิ้งตัวต่อไหมต่อไปพ่อ
ตัวนี้ก็คือกันครับ
ตัวนี้เป็นตัวผู้
เป็นตัวผู้ครับ
เป็นลูกของกาเล็ดคือกัน
แมน
โอ้ เบิ้งลูกเขาครับ
แม่ทับเรียบร้อยแล้วเด้อ
นี่ครับผมลูกเขา
แม่ทับอีกสี่เดือนแล้วครับ
เมียทับเราพ่อพ่อ
ครับทับสี่เดือนเอาที่เอง
พอพันคุ้มฝูงได้ครับนี่ทายาทเจ้ากาเล็ดงามอีกตัวหนึ่งครับ อันนี้ทับพอพันคุ้มฝูงวะพ่อ
แม่นครับผ่านเรียบร้อยแล้วครับผ่านสี่เดือนแล้ว
ครับ ทับพอพันคุ้มฝูงนี่ครับผมผ่านสี่เดือนแล้ว
แม่นครับ
โอ้โห
เพราะมึงนำมาเลยมันยังมาเสามันหนึ่งแดงมันหามาผ่านแล้วละเห็นมันก็ติดแล้ว
เมีย เมียใหญ่ๆพี่น้องนี่ เมียใหญ่ๆ
ครับ
นี่ครับ เปิดเท่าไหร่พ่อตัวนี้
ลูกเขามาขอแบ่งเอาขายลูกให้เขาเจ้าเราหมื่นเจ็ด
บ่อันนี้เปิดเท่าไหร่พ่อ
เปิดไปหาสิบหาคือกันครับ
เปิดไปหาสิบห้าแต่เมียหรือลูก
ทั้งแม่ทั้งลูกเลยครับ
ทั้งแม่ลูกลูกก็พ่อ
แต่ว่าลูกมันเขาเจ้ามาตีไปให้หมื่นเจ็ดหมื่นวันนี่ว่าว่ามันสิเหลือแม่หลาย
อืมห้าหมื่นห้าหมื่นเจ็ดพันบาทเหรอพ่อ
แม่นครับ
ห้าหมื่นเจ็ดพันบาทแม่ลูก นี่ครับ แม่ลูก
รอๆเนี่ย
ลูกเจ้ากาเล็ด เอาไปเลยครับแม่ลูก ห้าหมื่นเจ็ดพันบาทแม่เขาผสมได้จัก เดือนแล้วพ่อ
สี่เดือนแล้วครับ
ได้ได้จักเดือนก็พ่อ
สี่เดือน
สี่เดือนแล้วป๊าด
ครับ แค่ดินแล้ว
ซื้อสองได้สามเลย
แมนครับ
เมียทรงลูกงามๆนี่ครับ
สี่ตัวนี้ผม เปิดไปแสนเอ็ด
สี่ตัวเปิดแสนเอ็ด
ครับ
ท่านใดสนใจมองหาวัวงามๆไปตั้ง
ว่าไปตั้งฝูงไม้ตั้งคอกไม้ได้เลยครับตั้งฟาร์มไม้ได้เลยโอเคเลย
ตั้งฝูงตั้งฟาร์มตั้งคอกนี่ครับสี่ตัวนะครับเด้อนี่ลูกเจ้ากาเล็ดทั้งสองตัว นี่ครับหนึ่งแสนเท่าไรพ่อ
แสนหนึ่งหมื่นครับ
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาทราคานี่ต่อรองได้พ่อพ่อ
ต่อรองได้เนี่ยจักหน่อยครับตรงที่หาสิบกิโล
โอ้ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาทต่อรองได้สี่ตัวเอาไปเลยคุณพ่อบอกวันนี้ สุดยอดครับ
ว่างามครับนิสัยดี
สรุปแล้วห้าหมื่นนิดๆห้าหมื่นหน่อยๆเอง
ครับ
นี่ครับวันนี้คุณพ่อเปิดราคาเบาๆเลยพ่อพันธุ์ แม่พันธุ์ดี ผู้สองแม่สองนี่สวยๆงามๆครับ ลูกเจ้ากาเล็ดทั้งสองตัว ราคานี้ไม่ได้แล้วนะครับ สนใจติดต่อเข้ามาเลยครับผม
เบอร์โทรกับศูนย์แปดสามหนึ่งสามหนึ่ง
นี่ครับ เบอร์โทรคุณพ่อครับผม
เบอร์โทรกับ ศูนย์แปดสามหนึ่งสามหนึ่ง
ศูนย์แปดสาม หนึ่งสามหนึ่ง
แปดสองเจ็ดห้า
แปดสองเจ็ดห้าคุณพ่อรัฐเนี่ยครับผมอย่าลืมโทรมากิ่งกลางเข้ามาเลยท่านได้เห็นคลิปนี้แล้วโทรเข้ามาเลยนะครับ
ครับ ครับผม
พี่น้องเดี๋ยวบ่ท่านเด้อครับเด้อราคานี่
เขาเบิ้งทั้ง เขาเบิ้งทั้งเพจก็ได้เขาเบิ้งทั้ง
เบิ่งทางเพจเพจอีหยังพ่อทางเพจบุ๊ก
เพจ ทั้งเพจคนเลี้ยงวัววัวเลี้ยงคนครับ
คนเลี้ยงวัววัวเลี้ยงคน
ครับ
แวะชมที่เพจได้นะครับของคุณพ่อรัฐเองครับผม
ครับ ครับใช่ครับ
วัวเลี้ยงคนคนเลี้ยงวัว
ครับ
นี่ครับผม นี่ครับก็ มือนี้ก็ได้โอกาสมาเล่นกับคุณพ่อได้มาทำคลิปกับคุณพ่อเลยครับนี่เนื้อที่ไร่ประมาณ
หกสิบไร
หกสิบ หกสิบไร่นะครับเด้อเนื้อที่ของคุณพ่อนี่ครับแมนเบิดเลยครับพี่น้องโอ้ยเลี้ยงงัวคัก
หลักนะ
ก็เลยบอกว่าคุณพ่อเอางัวมาอีกแน่นี่เนื้อที่มันหลายกว่างัวเลย คุณพ่อเลยบอกว่าโอ้พ่อขายไปสู่มือมันก็เลยลดบ่ค่อยท่านมีเวลาไปซื้องัวว่าซั่นนี่ครับ
เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งงัวราคาแบบแบบประหยัดแบบสบายกระเป๋าอยู่หน้านะครับมีอยู่สิบกว่าตัวครับโคมละสองหมื่น
ครับผม ละ คนละสองหมื่นนิดๆคมละสองหมื่นเลยว่ะพ่อ
โคมละสองหมื่นครับ แม่น
โอ้เดี๋ยว
เดี๋ยวจะน้อยอยู่พาเขาไปเบิ่งนะ
คุณพ่อ จะพาเขาไปเบิ่งนะครับเด้อ ไปพี่น้องสำหรับคลิปนี้จบไปเพียงเท่านี้ก็เนาะพี่
ครับครับครับ
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับคุณพ่อสวัสดีครับ